โอ๊ยเจ็บตูดโอ้โหล้อหลุดเลย โอ้โหล้อหลุดเลยพังเลยเอาไปซ่อมดีกว่า แล้วจะซ่อมได้ไหมเนี่ย ลองดูก่อนละกัน เราจะซ่อมยังไงเนี่ย อันนี้แหละ เออได้ด้วยแฮะ เราต้องทำไงต่อเนี่ย พังไงไม่น่าเลยเรา
ชิวพี่ชิวทำสีผมเลยเนี่ย
โอ้ยสีผมพี่อะอย่างเท่อะชิต้า ไม่เหมือนคนอื่นด้วย
มันก็แปลกดีนะเนี่ย
แน่นอนก็มีพี่คนเดียวไง เฮ้ย
น้องทำอะไรอ่ะ
มันทำอะไรอะเออ
จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ทำไม
อ๋อซ่อมรถนี่เอง
อ๋อซ่อมรถ
ไปชิต้า ไปโชว์ฝีมือกัน
อ้าวเฮ้ยเราซ่อมไปเหรอ
ซ่อมรถแค่นี้ง่ายๆใช่ไหมชิต้า
ใช่
ไปน้องหลบไป เดี๋ยวพี่กับชิต้าจัดการเองชิต้าไปอุปกรณ์มา
ได้เลย จะซ่อมได้จริงๆเหรอไม่เคยเห็นซ่อมอะไรกันได้เลย เป็นไงพี่ชิว
ดูจากองศาละ น่าจะลูกปืนหลุด ไม่น่ายาก
เจ๊ว่าสองคนเนี่ยจะไหวไหม
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันลองดู
อืม
ชิต้าอุปกรณ์มา มาแจ ไม่ได้การละชิต้าค้อน เฮ้ย ไม่ได้เรียกมาชิต้า ต้า ต้องใช้ท่าไม้ตายละเทป
เจ๊ทั้งเลื่อยทั้งค้อนรถน้องจะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันใช้ก็เทปด้วย
ใช่
จ้าอันไกล อ่ะเรียบร้อยละ
อือหือเจ๊ ก็เทปเป็นดุ้นเลย
เอาน่ะน้องมันก็ดูแข็งแรงอยู่นะ
ถ้ามาเป็นไม่ไว้ใจพวกเรา
ใช่
มันไม่ได้แค่แข็งแรงอย่างเดียวนะขิงมันมั่นคงด้วยดู
ใช่
แม่มันไม่หลุดด้วยเห็นไหม อ่ะน้องเอาไปลอง
อ่ะน้อง
ชีต้าพวกเรานี่เก่งจริงเลย มาแฮก
เป็นไงน้อง
ได้อยู่ได้อยู่
แข็งแรงไหมน้อง
แข็งแรงใช้ได้
โหพี่ชิวไม่เคยทำให้หนูผิดหวังเลย
แน่นอนน้อง
เฮ้ย
พี่ชิว หนูขอถอนคำพูด
เฮ้ยน้องเป็นไรเปล่า
ชาไปน้องเร็ว
น้องเป็นไรเปล่า
โอ๊ยเจ็บตูดอีกแล้ว
เป็นไรเปล่าน้อง
เป็นไรเปล่า
เป็นไรได้ไหนบอกว่าแข็งแรงไงเจ็บตูดแล้วสิ
ไหนอ่ะไหนบอกว่าแข็งแรงไงไหนบอกว่ามั่นคง
สงสัยจะผิดพลาดทางเทคนิคอ่ะชีต้าคำนวณพลาดอ่ะ
เอ้าโทษหนูเฉย
โหดูดิน่าสงสารอ่ะเดินคอตกไปเลย ไหนบอกว่าซ่อมได้ไงน้องเศร้าเลย
โอ้ก็มันคำนวณผิดพลาดอ่ะ ไปดูน้องกัน
หนูผิดหวังในตัวพี่ชิวเลย
มีอะไรกันหรอ
สกูตเตอร์น้องล้อหลุดอ่ะแม่
ใช่พวกเราซ่อมให้น้องแล้วแม่แต่ซ่อมไม่ได้อ่ะ
เนี่ยน้องนั่งซึมเลย
โห ก็สกูตเตอร์อ่ะมันเก่าแล้ว ชิต้าไปกับแม่น้ำขิงกับชิวดูน้องไว้เดี๋ยวแม่มา
เอ้าแล้วแม่จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวแม่มา
โหแม่ที่เนี่ยอุปกรณ์กีฬาเต็มเลยอ่ะเฮ้ยมีสเก็ตด้วย โอ้ยเท่ทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ มีอะไรแม่
แม่มาดูสกูตเตอร์ให้น้องแล้วเราตื่นเต้นอะไรเนี่ย
โหแม่ของเขาเยอะซะขนาดนี้ใครจะไม่ตื่นเต้นมั่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นมีเซิร์ฟสเก็ตด้วย โหแม่เซิร์ฟเต็มเลยอ่ะนี่มันสวรรค์ของเด็กชัดๆเฮ้ยตรงนั้นมีให้ลองเล่นด้วยอ่ะหนูไปลองกันนะแม่
โห ช่วยมาผิดคนปะเนี่ย
แม่นี่ไงแม่สกูตเตอร์เต็มเลยหนูไปลองก่อนนะแม่
ไงชิต้าหนูว่าคันไหนดี
แม่หนูว่าคันเนี้ยน้องชอบแน่
คันนี้ใช่ไหมป่ะงั้นเดี๋ยวแม่จัดให้
หอแม่โคตรลื่นเลยอ่ะ โหแม่โคตรลื่นเลยแถมแข็งแรงด้วยนะแม่มีเบรกด้วยดีกว่าคันเก่าตั้งเยอะ
ก็ซื้อใหม่อ่ะรุ่นใหม่ด้วยมันก็ต้องดีสิลูกไปเอาไปให้น้องกันไป
น้องไม่ต้องเศร้าหรอกนะเดี๋ยวให้ที่ร้านเขาซ่อมให้ก็ได้
ใช่เดี๋ยวให้ช่างซ่อมช่างซ่อมเก่งละพี่อย่าซ่อมมันเก่งเองแหละอย่าเศร้าไปเลยน้อง
น้องไม่ได้เศร้า
เอ้าแล้วน้องเป็นไรอ่ะ
น้องอ่ะเจ็บตัวแล้วสิ
โห พี่คิดว่าเศร้า
น้องมาแล้ว
ของใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
เฮ้ยน้องสกูตเตอร์ใหม่ไปดูเร็ว
ไปเร็ว
เฮ้ยแม่ซื้อให้น้องใหม่เหรอ
ใช่แล้วก็แม่เห็นคันเก่าของหนูอะมันนานแล้วแล้วมันก็เก่าด้วยแม่เลยจัดให้ใหม่เลย
เอารออะไรอ่ะน้องเอาไปแว้นเลยดิ
ใช่ใช่เล่นเลยไปเจิมเลย
ขอบคุณค่ะแม่งั้นหนูไปเล่นแล้วนะ
น้องขิงน้องเศร้าเลยเหรอ
เศร้าที่ไหนอะแม่
ที่เห็นน้องซึมๆเหมือนนั้นน่ะน้องเจ็บตูด
อ้าว